การสำนักพระราชวังจ้า เมื่อวานนี้นะคะมีแถลงการสำนักพระราชวังเรื่อง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปรับการถวายการตรวจพระอาการชาบริเวณพระกรหรือว่าแขนขวาณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ฉบับที่2ตามที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปประทับรักษาพระอาการประชวรณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2563 ด้วยพระอาการชาบริเวณปลายนิ้วพระหัตถ์ขวา คณะแพทย์ได้ถวายการตรวจพระอาการแล้วพบว่า เกิดจากพระ กิโลมกะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะเกิดจากพระกิโลมกะ พระกิโลมกะหรือว่าพังผืด แล้วก็เส้นประสาทบริเวณใต้ข้อศอก คณะแพทย์จึงได้ถวายการผ่าตัดผ่านกล้อง เลาะแผ่นพังผืด เมื่อวันที่ 16 มิถุนายนโดยไม่มีพระอาการแทรกซ้อนจากการผ่าตัด พระอาการชาค่อยๆดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะ และทรงปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติแล้ว คณะแพทย์จึง ขอพระราชทานกราบทูลเชิญเสด็จกลับประทับณพระตำหนักจักรีบงกชตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน นะคะก็ พระองค์ท่านนะสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอนะคะเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะคะได้ รักษาพระ อาการประชวรที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตั้งแต่ 15 มิถุนายน จากอาการชาที่ปลายนิ้วพระหัตถ์ขวา คณะแพทย์ก็บอกแล้วว่าเกิดจากพังผืดเส้นประสาทที่ใต้ข้อศอก นะคะจึงมีการผ่าตัด โดยใช้กล้องเลาะแผ่นพังผืด เมื่อวันที่ 16 มิถุนายนตอนนี้พระอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วทรงปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติแล้วค่ะนะคะก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันโดยสำนักพระราชวังนะจ๊ะตามนี้นะคะตามนี้นะคะค่ะเราก็สบายใจกันไป